ครับ โอ้มีครับผมนี่ครับปลาช่อนนะครับ มีหรือเปล่านะครับ โอ้มีครับผมมีครับผม นี่ครับผมโอ้โหตัวใหญ่อีกแล้วครับผม ไซโลเลยครับ มีหรือเปล่านะครับผม โอ้มีครับผม ไม่ดิ้นนะครับน้ำมันแห้งนะครับ โอ้นี่ครับ ปลาช่อนครับผม ไซใหญ่อีกแล้วครับผมนี่ครับ หลุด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 ครับหลุดครับ สวัสดีครับผม นะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ได้เวลามากู้ลอบดักปลากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับว่าจะหมานหรือเปล่านะครับกู้ลอบดักปลารอบนี้นะครับผมไปกันเลยครับ นี่นะครับผมหลังแรกนะครับ ใส่ไว้แอบฟังนะครับ มีหรือเปล่านะครับผม ไม่เห็นดิ้นเลยครับ ลุ้นกันครับผม เฮ้ย มีหรือเปล่าครับ เฮ้ย ลบ โดนไม้นะครับ ตะข่ายเดี๋ยวมันก็ขาดนะครับเดี๋ยวจะเอาไม้ขึ้นก่อนครับผม นี่ครับผม มีหรือเปล่านะครับ โอ้มีครับผมนี่ครับปลาช่อนนะครับ สวยๆเลยครับผมโอ้โหหอยทั้งนั้นเลยครับ หอยเชอรี่นะครับ ครับปลาช่อนก็ตัวสวยเลยครับ หลังแรกก็หมานเลยครับผม นี่ครับผมหลังแรก สุดยอดนะครับหลังแรก ไซส์ก็ประมาณครึ่งกิโลนะครับปลาช่อนตัวนี้ครับผม สุดยอดนะครับหลังแรก ครับผมก็มาลุ้นกันหลังที่สองนะครับ หลังที่สองหลังที่สามนะครับหมายป่าปากกระเฉดนะครับ ก็เมื่อกี้หลังแรกผมยกขวางนู้นครับ ที่ว่า มีต้นไม้ต้นกามปูนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ ฝั่งด้านถนนนะครับ หลังแรก อันนี้หลังที่สองนะครับ ในป่าปากกระเฉดเดี๋ยวจะยกนะครับ แล้วก็หลังที่สามที่ว่าอยู่ใกล้ๆกันที่ว่าได้ ปลาช่อนอย่างเยอะเลยนะครับที่ว่ายก ครั้งก่อนนู้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยครับผม น้ำก็ลดลงไปเยอะนะครับน้ำก็ร้อนเลยนะครับพามา ดูช่วงบ่ายเลยนะครับผม เข้าหรือเปล่านะครับหลังนี้ครับผม น้ำ ก็แห้งลงไปเยอะเลยครับผม มีหรือเปล่านะครับ ไม่เห็นดิ้นนะครับ โอ้มีครับผม แต่ทำไมตายนะครับ น่าจะสงสัยน้ำมันร้อนนะครับผมดูครับ ตายนะครับปลาช่อน ไม่เป็นไรนะครับเอาไปทำเด็ดเดียวนะ ปลาสลิดก็ตายครับผม นี่ครับฝนไม่ตกนะครับน้ำมันร้อนนะครับ ครับ ปลาช่อนแล้วก็ปลาสลิดนะครับ หลังที่สองก็มานะครับผม ปลาช่อนตายนะครับผมเสียดายครับ แต่ว่ายังเอาได้ครับพาไปทำปลาเด็ดเดียวนะ และนี่ปลาสลิดอีกตัวครับ หลังที่สองนะครับ ก็ถือว่า หมานนะครับผม เดี๋ยวลุ้นหลังที่สามนะครับใกล้ๆกันนะครับผม นะครับก็ต่อกันหลังที่สามนะครับใกล้ๆกันนะครับผม ก็หลังนี้ยกครั้งก่อนได้ปลาช่อนนะครับสองตัวนะครับ รอบนี้จะมาหรือเปล่านะครับผม ลุ้นกันเลยครับ มีหรือเปล่านะครับ โอ้มีครับผมมีครับผม นี่ครับผมโอ้โหตัวใหญ่อีกแล้วครับผม ไซโลเลยครับ ปลาช่อนนะครับ ไซโลอีกแล้วครับผมตัวนี้นะครับ ที่3นะครับ ไซโลเลยครับ มาอีกแล้วครับผม ครับผมก็ มาลุ้นหลังที่3กันต่อนะครับ อยู่ใต้ป่าผักกระเฉดนะครับ น้ำก็แห้งลงไปเยอะเลยครับ นี่ครับผมหลังที่3นะครับ ครับน้ำแห้งหมดแล้วนะครับ มีอยู่นิดเดียวนะครับน้ำ ครับ มีหรือเปล่านะครับผม โอ้มีครับผม ไม่ดิ้นนะครับน้ำมันแห้งนะครับ โอ้นี่ครับ ปลาช่อนครับผม ไซใหญ่อีกแล้วครับผมนี่ครับ หลุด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 ครับหลุดครับ หลุดครับ เดี๋ยวไปไหนแล้วครับ ได้มากเลยครับผมหลังที่3ตัวไซโลนะครับ หลุด ลงน้ำนะครับ โอ้โหตักลุกไม่ทันนะครับผม ครับไปช่องนี้นะครับมันมีน้ำอยู่นะครับ เสียดายมากครับผม เสียดายครับ ไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับลา ยกขึ้นมากระโดดออกจากนี่ครับงารอบเลยครับ กระโดดออกนะครับ เสียดายครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ ครับผมก็มาลุ้นหลังสุดท้ายกันนะครับ ก็ว่าจะพาไปยกหมายป่าสับปะรดด้วยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวก็มีงานต่อนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นหมายนี้กันอีกหนึ่งหลังครับผม วันนี้ก็หมานๆแล้วนะครับ ก็ลูกที่4เมื่อกี้นะครับที่ว่ายกใต้ป่าผักกระเฉดนะครับ ก็เสียดายครับผม ไซโลนะครับ ยกขึ้นมาก็ กระโดดออกปากลอบเลยนะครับปลาช่อนครับผม จับไม่ทันนะครับตะครุบไม่ทันครับผม เสียดายมากครับ ไซส์ก็สวยนะ ครับเดี๋ยวลุ้นหลังนี้กันนะครับ มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองยื้อท้ายลอบดูก่อนครับผม ไม่มีนะครับมีแต่หอยเชอรี่ครับผม ไม่เข้าครับ ใส่น้ำมันแห้งนะครับ ก็เลยไม่เข้านะ ครับผมก็มาดูผลงานกันนะครับที่ว่าได้จากการกู้ลอบดักปลาครั้งนี้นะครับผมนี่ครับ ปลาช่อนนะครับ ก็หมานอีกแล้วนะครับผม ครับมาก็ไม่เคยผิดหวังนะครับ ก็หลุดไปตัวนึงนะครับผมเสียดายนะครับ ไซส์ก็ประมาณ1 กิโลนะครับนี่ครับ ปลารอบนี้นะครับผมหมานนะครับนี้ยกเฉพาะไม้ป่าปากกระเฉดนะครับ ยังไม่ได้ไปยกไม้ป่าสับปะรดนะครับ หมานเลยครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผมนะครับ ลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับผม ได้แล้วนะครับ นี้ก็ประมาณสัก2 กิโลนะครับน่าจะได้นะครับปลาช่อนรอบนี้นะครับผม